ที่ถูกตัดสิทธิ์10ปี จากที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคก้าวไกล ตามคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ยื่นคำร้อง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรค จากกรณีที่มีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะการทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 พร้อมเพิกถอนสิทธิทางการเมืองของกรรมการพรรคเป็นระยะเวลา10ปีคือกรรมการบริหารพรรคช่วงปี 2563 ถึง 2566 รวมทั้งสิ้น 11 คนดังนี้ 1. พิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรค สส.บัญชีรายชื่อ 2. ธวัชชัย ตุลาธน อดีตเลขาธิการพรรค สส.บัญชีรายชื่อ 3. ณธีพัฒน์ กุลเศรษฐสิทธิ์ เหรัญญิกพรรค 4. ณกรพงศ์ สุภนิมิตตระกูล นายทะเบียนสมาชิกพรรค 5. ปดิพัทธ์ สันติพาดา อดีตกรรมการบริหารพรรค สัดส่วนภาคเหนือ 6. สมชาย ฝั่งชนจิต กรรมการบริหารพรรค สัดส่วนภาคใต้ 7. อมรัตน์ โชคปมิตต์กุล กรรมการบริหารพรรค สัดส่วนภาคกลาง 8. อภิชาติ สิริสุนทร กรรมการบริหารพรรค สัดส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สส.บัญชีรายชื่อ 9. เบญจา แสงจันทร์ กรรมการบริหารพรรค สัดส่วนภาคตะวันออก สส.บัญชีรายชื่อ 10. สุเทพ อู่อ้น กรรมการบริหารพรรค สัดส่วนปีกแรงงาน สส.บัญชีรายชื่อ 11. อภิสิทธิ์ พรหมฤทธิ์ กรรมการบริหารพรรค สัดส่วนภาคเหนือ ปัจจุบันมี 5 สส.บัญชีรายชื่อที่คงสถานะอยู่คือ พิธา ชัยธวัฒน์ เบญญา สุเทพ อภิชาติ ทำให้จำนวนสส.พรรคก้าวไกลจาก 148 คนจะเหลือ 143 คน และต้องหาพรรคการเมืองสังกัดใหม่ภายใน 60 วัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนไทยเชียร์กันต่อน้องเทนนิสชนะโมร็อกโกเข้าสู่รอบ 8 คน การแข่งขันเทควันโดในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2024 เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมไฮไลท์อยู่ที่รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัม หญิง เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ จอมเตะขวัญใจชาวไทยดีกรีแชมป์เก่าจากโตเกียว 2020 ลงสนามในรอบ 16 คนสุดท้าย พบกับอูไมมา บุตติ จากโมร็อกโก ยกแรกเริ่มเป็นทางเทนนิสนะคะที่เตะเข้าลำตัวได้จะแจ้ง ทำแต้มออกนำก่อน จบยกแรก 8-1 พร้อมขึ้นนำ 1-0 ยกค่ะ ยกที่ 2 ยังคงเป็นจอมเตะสาวไทยนะคะ ก่อนทำแต้มทิ้งห่างออกไป 10-1 พร้อมเอาชนะในยกที่ 2 ไปอีก สรุปผลการแข่งขันเทนนิส พาณิภัคเอาชนะอูไมมาบุตติกจากโมร็อกโกไป 2-0 ยกนะคะ ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปพบกับดุนยาอาลี อาบูตาเลบ จากซาอุดิอาระเบียต่อไปค่ะ ส่งใจเชียร์น้องเทนนิสด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ